สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง เราจะมาใคร่ครวญบทภาวนาเทศกาลเตรียมรับเสด็จและคริสต์มาส คริสตจักรที่หนึ่งเชียงใหม่ด้วยกัน ในหัวข้อเพลงทูตสวรรค์ พี่น้องสามารถอ่านพระคัมภีร์จากพระธรรมเอเฟซัสบทที่สอง ข้อสามถึงข้อสิบ จากข่าวดีซึ่งทูตของพระเป็นเจ้านำมาบอก กับบรรดาคนเลี้ยงแกะในเวลานั้น เรื่องพระกำเนิดของพระเยซูคริสต์ ทำให้ผมนึกถึงอดีตประมาณ สี่สิบ ปี ขณะที่ผมกำลังทำงานเป็นแพทย์ประจำบ้าน แผนกศัลยกรรมของโรงพยาบาลราชวิถี คืนวันหนึ่งของปลายเดือนธันวาคม ขณะที่ปฏิบัติงานเป็นแพทย์เวรซึ่งเป็น คืนที่แปลกประหลาดมากกว่าทุกคืน เนื่องจากว่าไม่มีผู้ป่วยที่ผมต้อง ให้การดูแลและให้การรักษาเลย ผมจึงมีเวลาพักแล้วก็นอนฟังเพลงคริสต์มาสจากเทปที่เพื่อนให้มา แต่รู้สึกได้ว่า เพลงมีความไพเราะกว่าทุกครั้งที่เคยฟัง อีกทั้งเนื้อเพลงก็น่าประทับใจ ผมก็ตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขใจอย่างประหลาด จำได้ว่า ผมนอนฟังเพลงคริสต์มาสนั้นกลับไปกลับมาอยู่หลายรอบจน เผลอหลับไป เช้าวันนั้นผมก็ยัง มึนงงว่า เกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้ คิดเอาเองว่าคงเป็นทูตของพระเป็นเจ้าที่มาแจ้งข่าว เรื่องการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์หรืออย่างไร และในโอกาสต่อมาผมก็ได้ไปร่วมนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรประชาคม ซึ่งเป็นคริสตจักรเล็กๆแห่งหนึ่งแถวถนนดินแดง มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องราวของพระเจ้าเรื่องของพระเยซูคริสต์ และได้ตัดสินใจรับเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า ปัจจุบันนี้ผมอาจจะลืมบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตไปบ้าง ตามกาลเวลา แต่ไม่ลืมประสบการณ์จริงที่ได้พบกับความรักของพระเจ้า การทรงเรียก การช่วยกู้จากความยากลำบาก การทรงนำ การจัดเตรียมชีวิต พระพรและพระคุณอันยิ่งใหญ่ที่คอยหนุนคอยนำชีวิตอยู่ตลอดเวลา ที่ผมตัดสินใจเดินตามรอยพระบาทของพระเยซูคริสต์ จนกว่าจะถึงวันนั้นที่พระองค์จะเสด็จกลับมารับเราทั้งหลาย ไปเมืองบรมสุขเกษม อยู่กับพระองค์เรื่อยไปเป็นนิจนิรันดร์ เอเมน
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทภาวนาที่เราได้ใคร่ครวญด้วยกันในเช้าวันนี้ วันนี้เราจะมาอธิษฐานเผื่อผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วย และพี่น้องสมาชิกคริสตจักร ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ พระเจ้าผู้ทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือสิ่งอื่นใด ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์สำหรับชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบคุณสำหรับอากาศ ขอบคุณสำหรับลมหายใจ ขอบคุณสำหรับแต่ละวันที่พระองค์ทรงประทานมาให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย ในวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายคิดถึงพี่น้องสมาชิกที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ว่าจะอยู่ที่โรงพยาบาลหรือรักษาตัวอยู่ที่บ้านก็ดี ขอพระองค์ที่จะทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐที่จะรักษาในทุกๆกระบวนการรักษาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน หรือทำสิ่งใดอยู่ เราทูลขอการทรงนำที่มาจากพระองค์ มอบฝากชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายไว้กับพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน